นิยายเรื่องเสน่ห์นารี ดวงตาดำใหญ่คมลึกจับจ้องอยู่ที่นางรำกลางวงอย่างสนใจ ไม่ใช่เขาคนเดียวหรอกใครในงานต่างก็มองหล่อนเป็นจุดเดียวกันหล่อนรำได้อย่างอ่อนช้อยงดงามเยื้องย่างไปตามจังหวะอย่างลงตัวเสมือนเป็นเทพธิดาหรือนางในวรรณคดีหลุดออกมา ผู้หญิงที่สามารถสะกดสายตาคนในงานนี้ได้สูงราวๆ160 เซนติเมตรเรือนร่างของหล่อนอ่อนแอนบ่าไหล่บอบบางผิวเนื้อนวลละเอียดขาวผ่องละอองตา หล่อนสวมผ้าแถบสีขาวผ้าซิ่นจกสีแดงลวดลายงดงามเป็นเอกลักษณ์ เพลงไทยมีจังหวะจากคนช้าๆเขาก็เลยมีโอกาสได้เพ่งพิศรูปร่างหน้าตาของหล่อนได้นานเขาเดาว่าหล่อนไม่น่าจะมีอายุเกิน20 ปี อาจจะมีเชื้อสายจีนผสมอยู่เนื่องจากผิวขาวมาก และดวงตาค่อนข้างรีแต่ไม่ได้รีเล็กมันเป็นสองชั้นลึกปลายเฉียงขึ้นขนตาดกหนาเป็นแผงเธอคงจะแซมขนตาปลอมตามสมัยนิยมด้วยล่ะ หล่อนแต่งหน้าเข้มพอสมควรปัดแก้มแดงทาลิปสติกสีแดงเป็นรูปกระจับ มันวาวใสเลื่อมเหมือนผิวน้ำสะท้อนแสงการรำของหล่อนจบลงหล่อนถอนสายบัวอำลาเรียกเสียงปรบมือจากผู้คนรอบข้างได้อย่างกึกก้อง เป็นไงกิติ อนันต์ใช้ศอกกระทุ้งสีข้างของเขา ถึงกับมองตาไม่กระพริบเชียวเหรอ อะไรเขาไม่ตอบรับเสดื่มน้ำอ้าวไม่สนใจหรอกหรือนึกว่าสนใจจะได้ให้เด็กเรียกเธอมาคุยด้วย กิติชะงักดวงตาใหญ่หรี่ลงเล็กน้อย นี่นายคงไม่ได้หมายความว่า กิติพูดค้างเอาไว้แค่นั้นดวงตาที่มองสบตาเพื่อนบ่งบอกความหมายที่รู้กันเป็นนัยยะระหว่างบุรุษ เธอเป็นนักศึกษาเรียนเอกนาฏศิลป์ นักศึกษาสมัยนี้ก็ กิติเว้นจังหวะการพูด เขาไม่ใช้ถ้อยคำที่เปิดเผยเกินไปนัก พวกหล่อนหาเงินใช้กันเก่งๆทั้งนั้นนี่นา ไม่หรอกรายนี้เธอหยิ่งจะตาย จริงเหรอคิ้วเข้มของกิติเลิกสูง ก็เห็นว่านายจะตามเธอมาคุยด้วย พูดเล่น เพื่อนหนุ่มดื่มเบียร์จากเหยือกใส ไอเย็นเกาะเป็นเกล็ดพราวข้างแก้วฟองสีขาวค่อยๆไหลเข้าปากของอนันต์เขาละเลียดน้ำเมลัยลงคออย่างอารมณ์ดี ปิ่นจันไม่ค่อยอยู่รับแขกหรอกพอหล่อนรำเสร็จหล่อนก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านก่อนทุกทีติ๊บเติบอะไรก็ไม่สนสงสัยว่าหล่อนคงจะได้ค่าแรงมากพอแล้ว อนันต์ประชดประชัน ชื่อปิ่นจันทร์งั้นหรือ กิตติเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งเหมือนผู้ชายทั่วๆไป คือชอบผู้หญิงสวย โดยเฉพาะผู้หญิงสวยที่เข้ายาก เล่นตัวแบบนี้ เขาว่ามันท้าทายน่าจีบ น่าค้นหา ตัวจริงที่ซุกซ่อนอยู่ภายในของหล่อน เธอเรียนอยู่ที่ไหน เขาซักถามเอาข้อมูล สนใจละสิ เพื่อนหนุ่มดักคอ และแบมือขอข้าเปิดปากพูด อยากรู้เรื่องอะไรของเธอก็ถามได้ ฉันจะมีข้อมูลแต่ไม่ใช่ข้อมูลฟรีนะเพื่อน มันนี่ทอล์ก แค่ข้อมูลเนี่ยนะ กิติส่ายหน้า เอางี้ดีกว่า ถ้านายพายายนี่มาให้ฉันได้ก็รับเงินไปเลย โอ้โห อนันต์ผิวปาก เอาอย่างนั้นเลย ฉันเป็นนักธุรกิจนะ ถ้าจะควักเงินจ่ายค่าอะไร ก็ต้องดูผลตอบแทนที่คุ้มค่ากันหน่อยสิ กิติค้าขายหลายอย่าง เขาจับธุรกิจหลายตัว ดูแลอยู่หลายบริษัท ตลาดของเขาส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศ เนื่องจากค่าเงินบาทที่ลดตัว ทำให้สินค้าของเขาราคาต่ำในสายตาของต่างชาติ เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพที่ดี เขาจะสรรหาวัตถุดิบที่หาได้ในประเทศมาใช้ เพราะสั่งจากต่างประเทศไม่ไหว รับภาระความแตกต่างจากค่าเงินมากมายนั้นไม่ได้ อีกอย่างเขาจะได้มีส่วนพัฒนาประเทศ เนื่องจากใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น แรงงานท้องถิ่น และข้อได้เปรียบจากฝีมือเฉพาะทางของท้องถิ่นด้วย เช่นงานแกะสลัก งานทอผ้า งานถักทอ งานปั้น หรือแม้กระทั่งเครื่องอุปโภคบริโภค ประเภทสมุนไพรไทยที่มีอยู่เต็มประเทศ กิตติจับตลาดตรงนี้ เขาเดินทางบ่อย คลุกคลีกับคนในพื้นที่หลายจังหวัด เพื่อหาไอเดียและวัตถุดิบ การมาจังหวัดนี้มานั่งในงานเลี้ยงตรงนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะงานของเขาด้วย เออ ฉันเชื่อ เพราะเพื่อนๆในกลุ่มเดียวกัน ไม่มีใครค้าขายได้เลยสักคนเดียว ไม่รู้ว่าทำไม นายถึงดวงดี ลงทุนทำอะไรก็รวยเอารวยเอา เฮงชิบเป๋ง มันอยู่ที่กลืนกับจังหวะของชีวิตมากกว่า เอาไว้วันหลังสอนฉันบ้างสิ ได้เลย กิติแบมือขอข้าเปิดปากบ้าง เพื่อนหนุ่มวางมือประกบมือเขา เจ้ากันไป นายอยากรู้เรื่องอะไรล่ะ กิติพิงพนักเก้าอี้ ดวงตาคมกริบรู้มาก ที่มุมปากของเขา เป็นรอยโค้งขึ้นเล็กน้อย เขามองคณะรำชุดต่อไป อย่างไม่ใส่ใจมากนัก เพราะรำไม่สวยเท่ากับปิ่นจันทร์ ปิ่นจันทร์เรียนดีไหม กิติอยากทราบ เกรดเฉลี่ย 3.8 ไม่น่าจะพ้นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เธอเป็นดาวของสถาบันเชียวนะเพื่อน กิติทำเสียงในลำคอค่อนข้างทึ่ง เธอมีแฟนหรือยัง มีแต่ผู้ชายมาจีบ ยังไม่รู้ว่าเธอจะโอเคกับใคร ถ้านายอยากจะจีบเธอบ้าง ก็ไปเข้าแถวขอบัตรคิวได้เลย อนันต์ทำคอย่น เมื่อกิติปลายตามองด้วยสายตาดุดุพูดเล่นนะ กิติไม่อยากทานอาหารเช้าในโรงแรม เขาหลับตานึกได้เลย ต้องไม่พ้น American breakfast หรือ Asia breakfast ประเภทข้าวต้มทรงเครื่อง ตบท้ายด้วยขนมหวาน และน้ำผลไม้ล้างปาก เขาเลือกสวมชุดลำลอง เป็นเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวหม่นกับสแล็กสีชา เขาไม่ค่อยมีปัญหาในการแต่งกาย เพราะมีช่างตัดเสื้อประจำตระกูล ไม่ผิดหรอก ช่างตัดเสื้อประจำตระกูลจริงๆ ก็ลูกพี่ลูกน้องของเขานั่นล่ะ ไปเรียนหนังสือด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพเขียนมา แต่ไม่ค่อยเขียนภาพ ชอบดีไซน์ออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้ามากกว่า ก็เลยไปเรียนทางด้านดีไซน์เพิ่มเติม พอจบหลักสูตรก็ลงทุนเปิดร้าน ปัจจุบันเป็นดีไซเนอร์มือหนึ่งของเมืองไทยไปแล้ว เปิดร้านทีแรกกลัวจะไม่มีลูกค้า หมอนี่เลยตามล่าวัดตัวญาติพี่น้องหมดทั้งตระกูล ตั้งตัวเป็นที่ปรึกษาทางด้านการแต่งกาย คุณแม่ของเขาก็ชอบสิ พี่น้องผู้หญิงก็ชอบกันหมด เขาตัดได้สวยถูกใจ ไปไปมามากิติก็เห็นเสื้อใหม่ แขวนไว้เต็มตู้ของเขา ทั้งที่ไม่ได้สั่งตัด มีทั้งชุดเช้า ชุดกลางวัน ชุดเย็น ชุดเดินเล่น ชุดนอน และชุดอื่นๆอีกมากมาย ถึงจะน่าเบื่อน่าหงุดหงิด แต่อุเทนดีไซน์ก็ทำให้เขากลายเป็นผู้ชายบุคลิกดี จนได้รับรางวัลด้านการแต่งกายดีเด่นประจำปีไปครอบครอง น่าภูมิใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ทำให้เขามีชื่อเสียงในสังคม เป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามอง จะกระดิกตัวทำอะไรก็เป็นข่าวเกลียวกราว มันก็ดีอย่างเสียอย่าง ดีในงานของเขา แต่เสียที่เขาต้องหมดความเป็นส่วนตัวไป เขาเดินข้ามถนนลงเนินไปตามทางลาดชัน ถนนที่นี่น่ากลัว สูงต่ำลดเลี้ยวไปตามเนินเขาที่มีอยู่มากมายนับร้อยลูก บ้านเมืองที่นี่ส่วนใหญ่ยังเป็นบ้านไม้ ปลูกเป็นเรือนแถวชั้นเดียว สองชั้นเตี้ยๆบ้าง ทำกันค้าขายสินค้าพื้นเมืองหลายชนิด บางทีก็มีพวกชาวเขามาปูผ้าขายของร่วมกับชาวเมือง ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่เรียกว่าไทยใหญ่หรือว่าเงี้ยว มีเสียงเรียกเสียงเชิญชวนให้ซื้อของด้วยสำเนียงที่เขาไม่คุ้นเคย เขามองอาหารส่วนมากที่วางขายในตลาด มีทั้งอาหารคาวหวานที่แปลกตา มีเฉพาะถิ่นก็คงจะเป็นถั่วพม่าสีเหลือง แปหล่อ แม่ค้าบอกเขา ถั่วพม่าคั่วเขาเรียกแปหล่อ ส่วนถั่วที่แกะเปลือกออกไปแล้ว เขาเรียกว่าแปยี ชายหนุ่มมองแล้วก็ยิ้ม ปฏิเสธอย่างสุภาพว่า ผมหิวข้าวมากกว่าครับ ถั่วนี่ก็กินกับข้าวได้ แม่ค้าไม่ละความพยายาม ถั่วที่ว่าก็คือถั่วเน่ามาปั้นเป็นแผ่นกลมๆ ปิ้งกินกับข้าวเหนียว โดยเติมเครื่องปรุงอีกนิดหน่อย หรือจะเป็นของว่างตามอัธยาศัยก็ได้ เขาเหลือบตามองหาร้านอาหารอื่นไม่นึกอยากอาหารถั่วแต่เช้าเลยจริงๆ เขาเห็นห้องแถวร้านหนึ่งมีคนเข้าไปทานกันเยอะเดาว่าร้านนั้นคงจะทำอาหารอร่อยแล้วเขาก็ต้องชะงักเมื่อสายตาพบปะกับใครคนหนึ่งซึ่งเขาไม่คาดคิดว่าเขาจะพบเธอได้ง่ายๆเช่นนี้ในตลาดที่มีผู้คนจอแจเขาเดินแหวกฝูงชนตรงไปยังร่างผู้หญิงคนนั้นทันที ปิ่นจันนางรำคนงาม เป็นร้านโจ๊กเขาอยากจะหัวเราะหนีข้าวต้มโรงแรมนึกว่าจะพ้นจากข้าวเละๆมาทานอาหารเช้าพื้นเมืองให้อร่อยสักหน่อยหรือว่าโจ๊กจะเป็นอาหารอ่อนที่ทานง่ายสำหรับเช้าวันใหม่ของทุกภาคกระมัง ทานโจ๊กโรงแรมก็ไม่ต้องเสียเงินอุตส่าห์เดินเมื่อยมาหาเรื่องเสียเงินที่ตลาดแต่เอาเถอะในเมื่อโรงแรมไม่มีนางรำคนนี้อีกแล้วนี่นา มาเจอที่นี่ก็คิดว่าเป็นค่าติดต่อสื่อสารก็แล้วกัน ไม่คิดว่าเขาจะพิศวาสหล่อนถึงขนาดนี้ เขาจ้องมองใบหน้าเรียวรูปไข่ซึ่งใสเกลี้ยงเกลาไม่มีคราบเครื่องสำอางเลยสักนิด ผิวของหล่อนเนียนมากริมฝีปากอิ่มเอิบสีชมพูเลือดฝาดเขาว่าสวยน่ารัก มากกว่าหน้ากากเครื่องแป้งอย่างเมื่อวานนี้เสียอีก กิติทำท่าจะยิ้มให้หล่อนแต่แล้วเขาก็ต้องชะงักสายตาหล่อนมองเมินข้ามศีรษะเขาไปใบหน้างามเชิดเล็กน้อยหล่อนทำเหมือนกับมองผ่านทะลุเขาไปได้เขาเป็นอากาศธาตุไปแล้วฉะนั้น สีหน้าเขาร้อนความขัดเคืองถือตัวไม่รู้ว่าปะทุมาจากที่ไหนมันพลุ่งพล่านอัดแน่นอยู่ภายในอก รับอะไรดีคะเสียงเด็กผู้หญิงถาม มีอะไรก็เอามา เด็กผู้หญิงมองตาปริบไม่เข้าใจคำสั่ง มีอะไรไม่มีค่ะมีแต่โจ๊กเขานิ่งเงียบไป 2-3 วินาทีฟังดูน่าขันแต่เขาไม่รู้สึกตลกเลยสักนิดแม่หนูตาแป๋วนี่ก็ไม่ขำยังคงยืนมองหน้ารอรับคำสั่งใหม่จากเขาเอาโจ๊กมาเสียงเขาอ่อนลงไปค่ะแล้วน้ำเอาอะไรดีคะน้ำอะไรดีเธอก็เอามาเถอะ กาแฟโบราณไหมคะคนชอบสั่งกิน เป็นยังไงกาแฟโบราณเขาสงสัย โอเลี้ยงค่ะเด็กหญิงตอบเสียงแจ๋วจะเอาแบบใส่นมยกล้อไหมคะอร่อยดี เธอจะกินหรือว่าฉันจะกินล่ะ เด็กน้อยทำท่าอายม้วนต้วนเขาอดยิ้มออกมาไม่ได้ หางตาเขาเห็นปิ่นจันยิ้มออกมาเหมือนกันคงจะขำแต่เขาหน้าตึงหล่อนมองเห็นเขาเป็นตัวตลกหรือไงในเมื่อมองไม่เห็นหัวเขาหล่อนก็ไม่ควรสอดรู้สอดเห็นแอบฟังเขาคุยกับเด็กแบบนี้ เขาพลานเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ร้านเล็กๆโต๊ะตั้งใกล้ชิดกันขนาดนี้ใครคุยอะไรก็ได้ยินกันหมดนั่นล่ะ เอาหรือเปล่าคะหรือไม่เอาน้ำ เอาจ้ะเอากาแฟโบราณไม่ต้องยกล้อหรอกฉันยังไม่แก่ยังไม่ต้องบำรุงกันถึงขนาดนั้น ค่ะแต่โอโยก็อะไรนะคะกาแฟโบราณร้อนๆ เอาแบบเย็นน่ะดีแล้วฉันกำลังร้อนอยู่ไม่อยากถูกเพิ่มอุณหภูมิเขาอดปลายตามองหล่อนไม่ได้ หล่อนก้มลงกินโจ๊กทำเหมือนไม่สนใจเขาเขาก็ถอนสายตากลับเช่นกันเรื่องอะไรจะไปสนใจหล่อน เด็กหญิงยิ้มแป้นวิ่งไปส่งออเดอร์ให้กับพ่อครัวซึ่งก็คงจะเป็นบิดาของเธอนั่นล่ะ ชายหนุ่มมองไปรอบร้านไม่อยากมองหน้าหล่อนแต่ก็แปลกแท้หล่อนจะดื่มจะกินอะไรจะขยับตัวท่าไหนเขารู้เขาทราบหมดเขาอึดอัดใจไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเขาแทบจะไม่เคยจีบผู้หญิงเลยด้วยซ้ำเขาอยู่กับพ่อช่วยกิจการของพ่อตั้งแต่ยังเด็กก็เลยมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จ ผู้หญิงจะมาหาเขาเองมาแสดงสัมพันธ์ไมตรีกับเขาเขาก็เลือกคบเฉพาะคนที่มีหัวทันสมัยยืนหยัดด้วยตัวเองได้ไม่คิดจะยึดเกาะจับเขาให้อยู่มือเขาไม่เคยมีพันธะกับใครผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตลอดไม่เคยอกหักเพราะหน้าตาฐานะของเขาดีไม่เคยถูกผู้หญิงมองข้ามจนรู้สึกเสียหน้าขนาดนี้เลย โจ๊กใส่ไข่ถูกยกมาเสิร์ฟควันร้อนๆลอยผ่านต้นหอมกับขิงซอยส่งกลิ่นยั่วยวนมีหมี่กรอบโรยหน้าเพิ่มรสชาติด้วยพริกไทยบดเอง ร่างโป่งของปิ่นจันลุกขึ้นจ่ายเงินมีคนมองตามหล่อนเมื่อหล่อนก้าวออกจากร้านจะเป็นสายตาของผู้ชายเสียเป็นส่วนใหญ่แต่กิติไม่มองเลยสักนิด เขาตักโจ๊กใส่ปากเขากินได้แค่ 2-3 คำก็รู้สึกอิ่ม กิติเคลิ้มหลับไปหนังสือยังกางอยู่คาอกของเขาเป็นหนังสือเกี่ยวกับผลิตผลของคนพื้นเมืองปกติเขาชอบอ่านสนใจอ่านและจะใช้เวลาอ่านไม่นานนักไม่เหมือนวันนี้ เขาอ่านหนังสือได้ไม่กี่หน้าเองไม่มีสมาธิไม่รู้ว่าฟุ้งซ่านอะไรนักขนาดหลับไปก็ยังเห็นใบหน้างามๆของปิ่นจันแวบหนึ่ง เขาตื่นเมื่อถูกปลุก เป็นอนันต์เพื่อนของเขานั่นล่ะมาตามไปทานอาหารค่ำเขาก็ไปอย่างว่าง่าย กิติชะงักเมื่อเพื่อนพาเข้าไปยังร้านอาหารไทยภาคเหนือมีโต๊ะขันโตกตั้งไว้เป็นระยะตรงหน้าลานกว้างซึ่งจัดเอาไว้ให้มีการแสดงร้องรำทำเพลงเชิญเจ้าหญิงสาวชาวเหนือคล้องมาลัยดอกรักให้กับกิติและเดินนำไปที่โต๊ะหน้าเวทีกิตินั่งบนพื้นเบาะมีนายอำเภอและผู้นำชุมชนอีก2 คนนั่งอยู่ก่อนแล้วอนันต์ยกมือไหว้ทักทาย สวัสดีครับกิติรู้จักพวกเขาเช่นกันก็เลยทักทายโดยไม่ต้องมีการแนะนำ มาอยู่นานไหมนายอำเภอถาม 2-3 วันครับท่านมีอะไรจะให้ผมรับใช้หรือเปล่า โธ่ผมจะกล้าใช้อะไรคุณเพียงแต่อยากจะขอบคุณที่คุณช่วยซื้อของจากกลุ่มชุมชนของเรา ตลาดต้องการผมก็เป็นตัวกลางซื้อไปให้เขาไม่ต้องเกรงใจกันหรอกครับ ชาวบ้านเขาอยากจะขอบคุณเขาชื่นชมคุณมากเลยนะ ใช่หัวหน้าชุมชนสนับสนุนตั้งแต่คุณเข้ามาพวกเราก็มีงานทำกันทุกคนมีลูกมีหลานต่างก็เข้ามาช่วยกันทำงานไม่ต้องไปใช้แรงเป็นลูกจ้างโรงงานที่ไหนผมยินดีที่มีส่วนช่วยครับอาหารถูกลำเลียงมาเสิร์ฟเป็นอาหารพื้นเมืองชาวเหนือไม่ขาดน้ำพริกหนุ่มแคบหมูเสียงดนตรีดังขึ้นจากนั้นก็มีนางรำฟ้อนเยื่องไกลออกมา กิติมองนางรำกลางวงเป็นปิ่นจันทร์วันนี้เขาไม่สนใจจะจับตามองหล่อนเหมือนเคยอีกแล้วเขาว่าหล่อนค่อนข้างจะหลงตัวเองเกินไป หล่อนคิดว่าผู้ชายที่ไหนก็ต้องตกหลุมรักหล่อนหมดทุกคนเลยหรือไง เด็กสาวๆสมัยนี้ไม่ต้องเข้าไปทำงานในเมืองหลวงแล้วที่นี่มีอาชีพมีงานมีการให้เขาทำไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงละครโรงงานไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ นายอำเภอว่าครับอยู่บ้านเราน่ะดีที่สุดแล้ว เด็กส่วนมากไม่อยากไปหรอกแต่เฮ้อกิติพอจะรู้อยู่ว่าตัวการที่ส่งเด็กไปขายตัวก็คือผู้ปก